มันจะมีคำถามนักลงทุนมามองถามกลับมาเหมือนกันว่าการที่คุณเอาเงินที่อยู่ในบริษัทตัวเองไปซื้อหุ้นตัวเองเนี่ยแน่นอนนะว่าคุณ believe ว่าคุณราคาหุ้นมันควรจะขึ้นไปสูงกว่านี้เนี่ยแต่เขาจะถามกลับว่าไม่มีวิธีการใช้เงินที่ดีกว่านี้แล้วเหรอไม่มี growth แล้วเหรอไม่มีโปรเจกต์ขยายงานแล้วเหรอที่เอาไปทำอย่างนั้น return จะสูงกว่าหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะอยากคิดว่าถ้าบริษัท margin ดีๆทำไมไม่ขายเอาเงินนั้นไปสร้างโรงงานเพิ่มไปทำ ธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มแล้ว return มันก็จะมาเหมือนกันแต่ในรูปแบบอื่นซึ่งอาจจะสูงกว่าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ มันจะต้องมีสถานการณ์ที่เหมาะสมพอสมควรว่าบริษัทก็ยังลงทุน ขยายงานอยู่อย่างเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันเงินก็ยังพอมีนะ ก็เอามาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็มีข้อควรคิดตรงนี้นะครับที่ต้องคิดประกอบด้วยกัน แต่ผมคิดว่ามันเป็นวิธีส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าบริษัทบอกว่าราคาหุ้นฉันถูกไป นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับที่ผมเห็น อย่างน้อย 2-3 เหตุการณ์ บริษัทประกาศโครงการนี้แต่ไม่มีโอกาสได้ซื้อครับหุ้นมันขึ้นไปก่อน คือบริษัทจะบอกว่าโครงการแพ็กเกจเนี้ย จะซื้อ up to ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ราคาปกติมันขึ้นไปแล้วครับบริษัท ไม่ค่อยได้ต้องซื้อเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งแต่นี้กลับขากันอันนี้สำหรับบริษัทที่ไม่ได้มีความต้องการใช้เงิน นะครับมันต้องเป็น specific situation เท่านั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ หมดแล้วครับที่ทางตลาด <laughs> อยากจะให้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังผมไม่แน่ใจว่ามีประเด็นอีกไหนอีกไหมครับที่ทาง ทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านอยากจะ มีคำถามหรืออยากจะลองให้แชร์ให้ฟังอีก ต้องขอครับครับ
คือดูหลักการ ที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือว่าอะไรก็ตามที่จะมีผลกระทบต่อผลประโยชน์และก็สิทธิของผู้ถือหุ้นเนี่ยต้องไปขอเขาก่อนนะครับ
คือผมเห็นในนี้ทางตลาดเขียนเรื่องบอนด์มาด้วย ผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านสนใจที่จะ อยากให้ลองเล่าเรื่องตราสารทุนเอ้ยตราสารหนี้สั้นๆไหมครับ ทางเดี๋ยวให้กวนให้ทางคุณอนุวัฒน์ก็คือบอนด์ BE นะครับหรือเงินกู้
ครับ จริงๆบอนด์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการระดมทุนที่บางครั้งเนี่ย บริษัทอาจจะต้องพึ่งพาเงินกู้จากสถาบันการเงินอย่างเดียวนะครับแล้วก็บอนด์เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ระดมทุนจากตลาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นแหล่งที่มาเนี่ยมันต่างกัน คือเรื่องเงินกู้เนี่ยเป็นตลาดเงิน ใช่ไหมครับเรื่องของบอนด์เนี่ยเป็นเรื่องของตลาดทุนเพราะฉะนั้นกลุ่มนักลงทุนที่ซื้อตัวหุ้นกู้เนี่ยก็จะเป็นนักลงทุนสถาบันแล้วก็เป็นนักลงทุนรายย่อยที่ลงทุนในตลาดหุ้นกู้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยข้อดีของเรื่องของบอนด์เนี่ยเวลาที่เขาดูกันเนี่ยบอนด์มันจะเป็น commodity มากกว่าหุ้น นะครับคำว่าเป็น commodity มากกว่าเนี่ยก็คือว่า บริษัทเนี่ยสามารถดูเบื้องต้นได้เลยว่าต้นทุนในการออกของตัวเองเนี่ยเหมือนคล้ายๆต้นทุนในการกู้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งเวลาที่ดูในตลาดตราสารหนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัว reference จากตัว government bond ที่เทรดอยู่เป็นหลัก นะครับแล้ว ที่เราเคยได้ยินว่าบวก spread เท่าไหร่เนี่ย spread ในการบวกเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ 2-3 อย่างนะครับอันแรกก็ขึ้นกับ tenor ของบอนด์ว่าบอนด์สั้นบอนด์ยาวกี่ปีนะครับโดยปกติบอนด์ยาวก็จะบวก spread จาก government bond เพิ่มขึ้นตาม reference ของ government bond แต่ละรุ่นนะครับอันที่2เองเนี่ยที่สำคัญก็คือเรื่องของ credit rating ของบริษัท นะครับก็จะมีบริษัทที่จะเข้ามาทำ credit rating ให้บริษัทอย่างเช่นมี TRIS นะครับบริษัทจัดอันดับ TRIS มี Fitch Rating ที่เข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้น rating แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอก นะครับตัวอย่างเช่นเราสามารถจะบอกได้เบื้องต้นเลยว่าบอนด์3ปี นะครับที่มี rating A บวก จะบวกจาก Treasury 3 ปีจะบวกจาก Gov Bond 3 ปีเนี่ยเป็น spread เท่าไหร่ตัวอย่างเช่นบอกว่า spread เท่ากับ 85-95 basis point นะครับเราก็จะรู้ได้เบื้องต้นแล้วว่า cost จะเป็นอย่างนี้ถ้าของเราเป็น rating A บวกนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นวันนี้government bond 3 ปีอยู่ที่ 2.65 ใช่ไหมครับสมมติบวก 90 basis point ก็คือ 3.55 ก็คือ cost ก็คือเหมือน cost ในการกู้ยืมนะครับ ก็ต้องกลับมานั่งเทียบกันละครับว่า cost ที่เรากู้ยืมจากสถาบันการเงินเนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับบางที่บางบริษัทใหญ่มากๆมีอำนาจต่อรองเนี่ยต้นทุนในการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินกับการออกบอนด์เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทที่มีขนาดเล็กหน่อยอำนาจต่อรองกับสถาบันการเงินน้อยเนี่ยจริงๆแล้วการออกบอนด์เนี่ยต้นทุนจะถูกกว่า นะครับหรือว่าตัวอย่างที่เราเห็นเสมอผมขออนุญาต รู้สึกจะอยู่ในที่นี้ด้วยพาดพิงนิดนึงอย่าง CPALL อย่างเงี้ยครับ กู้ยืมเงินเพื่อจะมาซื้อหุ้นในสยามแมคโครนะครับสิ่งที่ CPALL พยายามทำเพื่อจะลดต้นทุนเนี่ยก็คือออกบอนด์เพื่อที่จะเอาเงินนั้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยกู้เงินจากสถาบันการเงินก่อนนะครับซึ่งต้นทุนเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการออกบอนด์3ครั้งนะครับครั้งแรก 50,000 40,000 แล้วก็ที่เพิ่งปิดไป เมื่อวานนี้ 40,000 ล้านก็เอาเงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ย13,000 ล้านเนี่ย130,000 ล้านเนี่ยไปคืนเงินกู้นะครับต้นทุนดอกเบี้ยก็จะลดลง นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเป็นเครื่องมืออีกอันหนึ่งนะครับ บอนด์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องลักษณะของระยะเราเรียกว่าเป็นตราสารของระยะยาวนะครับก็คือตั้งแต่1ปีเป็นต้นไปนะครับเทนเนอร์เนี่ยมันก็อาจจะได้ถึงสัก10ปีบางคนอย่างเช่นปตท.ออกบอนด์35ปี50ปีอันนั้นก็เป็นกรณีอีกเฉพาะอีกอันหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่เทนเนอร์ที่เราเห็นเนี่ยก็อย่างเช่น3ปี5ปีถ้าบริษัทที่นักลงทุนมีความเชื่อถือในเครดิตมากหน่อยอย่าง CPALL เนี่ยหรืออย่างไทยออยล์เนี่ยก็จะออกเป็นบอนด์3ปี5ปี7ปี10ปี นะครับเป็นแต่ละรุ่นได้นะครับ เมื่อกี้พูดถึงตัว BE นะครับอันนั้นคือเป็นตั๋วเงินระยะสั้นนะครับก็จะมีเทนเนอร์เนี่ยไม่เกิน270วัน นะครับแต่อันนั้นเนี่ยมันน่าจะใช้ในการที่จะช่วย manage เรื่อง liquidity ในระยะสั้น นะครับถ้า obligation ทางการเงินของเราเนี่ยระยะยาวมากกว่านั้นเนี่ยการใช้ตั๋วเงินเนี่ยคงจะไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสมนะครับแต่ว่าบางครั้งบางธุรกิจเนี่ยมันโรเงินระยะสั้นๆ3เดือน6เดือนเนี่ยการออก BE ก็ช่วยได้นะครับ BE ก็จะดูที่ rating เหมือนกัน credit rating เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า BE เนี่ยมันอาจจะมีความคล่องตัวมากกว่า ถ้าไม่ต้องทำ rating ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะกลับมาด้วยเวลาที่ไม่มี rating เนี่ยคนก็จะมีความกังวลในความสามารถในการจ่ายเงินเพราะฉะนั้น spread เนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับหลายๆบริษัทถ้าคิดว่าทำ rating ได้เนี่ย แล้วอยากจะระดมทุนผ่านตราสารหนี้เนี่ยการทำ rating ก็จะเป็นการช่วย นะครับในเรื่องของต้นทุนของท่านด้วยนะครับการทำ rating ผมยกตัวอย่างเช่นโดย TRIS เนี่ยก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับโดยปกติก็จะใช้เวลาประมาณสัก2เดือนเพราะว่าในฐานะท่านเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยข้อมูลพร้อมอยู่แล้วงบการเงินพร้อมอยู่แล้วนะครับค่าใช้จ่ายในการทำ rating เนี่ยก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับก็เป็นหลัก 1.5 ล้านถึง2 ล้านบาทโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยได้นะครับนอกจากเรื่องของหุ้นเพิ่มทุนแล้วก็การใช้ประโยชน์จากเงินกู้ของระบบสถาบันการเงินนะครับ
ก็อยาก แนะนำครับอยาก encourage ว่า ให้ลองใช้ เครื่องมือทาง Capital Market อื่นๆ เพราะ logic ก็คือว่าถ้าท่านใช้ bank loan อย่างเดียวเนี่ย คนที่ท่านดีลด้วยเนี่ยเป็นสถาบันแค่ไม่กี่รายใช่ไหมครับ บางกรณีก็แบงก์เดียว แต่ถ้าท่านออกตราสารหนี้เนี่ยที่เป็น Capital Market เหมือนมันก็เหมือนหุ้นแหละครับ ผู้เล่นเนี่ย participation ของคนมันเยอะกว่าเยอะ แล้วโดยหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยต้นทุนมันจะถูกกว่ากรณีที่เป็น negotiate กับคนไม่กี่คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเลยเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นตราทางด้าน debt ทั้งหมดเนี่ยเงินกู้หน้าต้นทุนจะสูงสุด รองลงมาก็เป็นบอล นะครับ แล้วถ้ามีoption ของใช้ระยะสั้นด้วย BE ก็จะถูกกว่า มันก็จะไล่ไล่เรื่องต้นทุนลงมา แต่แน่นอน loan เนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย เราแค่ไปหาแบงค์ที่เราใช้อยู่คุยได้มันก็ง่ายหน่อย มันข้อดีของมันก็คือมี flexibility เราจะ early prepay หรือเราจะค่อยๆ draw down หรืออะไรเนี่ยมัน flexible เพราะเราดีลกับคนแค่สถาบันการเงินแค่ไม่กี่สถาบัน แต่พอเป็นตลาดทุนเนี่ยตลาด capital market เนี่ยเวลาออกบอลเนี่ย flexibility ท่านน้อยลง นะครับ คือต้นทุนถูกลงแต่ flexibility น้อยลง เช่น ท่านจะ early prepay เนี่ยยากมาก ๆ เพราะท่านต้องไปหา bond holder มาโหวต consensus ต้องให้โหวตกันทุกคนแล้วเพื่อบอกว่าจะ early prepay หรือขอแก้เทอมอะไรพวกนี้จะไม่ได้ แล้ว draw ค่อยๆ draw down ก็ไม่ได้ก็ออกทีปุ๊บก็ต้อง draw เลย เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะสมกับกรณีที่ท่านต้องการ สมมติมีความต้องการใช้เงินสัก100%เนี่ย ส่วนหนึ่งที่ท่านสามารถล็อกได้ยาวๆเลยเนี่ย ท่านก็ควรจะลอง consider bond ในการที่ล็อกยาว ส่วนอันที่เป็นวงเงินที่ท่านอาจจะไม่แน่ใจว่าจะ มันอาจจะต้องขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ขึ้นอยู่กับการใช้เงินที่plan ได้ยากกว่า ก็อาจจะเป็น loan ก็ได้ เป็นวงเงินที่ arrange ไว้ก่อนแล้วท่านค่อยๆ draw down หรือ early prepay ตาม cash flow ของท่าน ส่วน short term จริงๆ ก็อาจจะลอง BE ก็ได้ครับ เพราะ BE ถ้าเป็น short term ด้วยกัน BE น่าจะต่ำสุดแล้วฮะในตลาด ข้อที่ต้องทำก็คือท่านต้องควรจะมี credit rating เพื่อจะให้ spread มันต่ำที่สุดเท่านั้นเองก็อาจจะ credit rating ก็ ไหนๆท่าน list อยู่แล้ว ท่านคงไม่มีประเด็นเรื่องความกังวลเรื่องไอ้ เปิดเผยข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เพราะ credit rating เขาจะรีวิวเครดิตเราอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็คือข้อมูลเขาใช้น้อยกว่าที่ท่านเปิดเผยใน 56-1 ด้วยซ้ำ นะครับ
ให้เห็นภาพนะครับตัวอย่างเช่นสมมุติถ้า rating A นะครับ rating A เนี่ยออกบอล5ปี นะครับก็บวก spread แล้วก็จะอยู่ประมาณสัก 4.5 ประมาณสัก 4.5% บางที่เนี่ยกู้เงินกู้ loan 5 ปีเนี่ยอาจจะต้นทุน 6-7% นึกออกไหมมันต่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่า อำนาจต่อรองมันไม่เหมือนกันนะครับมันคือคนคนเดียวกับ capital markets นะ
ขอลองให้แชร์นิดนึงพอดีช่วงหลังมีคนเข้ามา approach ในเรื่องของ exchangeable bond นะคะ มันมี ข้อดีข้อเสียแตกต่างยังไงกับ เพราะว่ามันต้องใช้ underlying เป็นหุ้นในการที่จะ protect ราคาของตัว return ของ exchangeable bond
คือจริงๆมันคือ ต้องเรียกว่ามันมี 2 อย่างนะครับ มันมีคำถามคือเรื่อง exchangeable bond นะครับ ว่า อยากให้แชร์เรื่อง exchangeable bond จะเรียนก่อนว่ามันมี product คล้ายๆกันอยู่ 2 อัน มันคือ convertible bond กับ exchangeable bond มันเหมือนกันเลยครับ มันคือเหมือนกันในแง่ที่ว่ามันเป็น เงินกู้ก่อนในตอนต้น แต่มันเป็นเงินกู้ที่ขายที่ออกเงินกู้หุ้นกู้นะเงินกู้นั้นเนี่ยไปพร้อมกับ option ที่เปลี่ยนเป็นหุ้นได้ นะครับ แต่เวลาเรียก convertible bond เนี่ย หุ้นที่เปลี่ยนมันจะต้องเป็นหุ้นของบริษัทที่ออกบอลตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็น exchangeable bond หุ้นที่ มีสิทธิ์เปลี่ยนได้จะเป็นหุ้นตัวอื่น หุ้นบริษัทอื่น เพราะงั้นถ้าเกิดบอกว่า ท่านถูกถ้าถามว่า exchangeable bond ท่านออกได้หรือเปล่าเนี่ยท่านต้องดูว่า บริษัทที่ท่านอยู่เนี่ยมีหุ้นบริษัทอื่น หรือหุ้นบริษัทลูก หรือหุ้นอะไรที่ prefer นะครับว่าต้องเป็นหุ้นที่ listed อยู่แล้วนะครับ เพราะเขาจะได้รู้ราคา trace ราคาได้ แต่ถ้าท่านไม่ได้มี ถ้าไม่ได้ถือหุ้นบริษัทอะไรที่บริษัทท่านไม่ได้มีหุ้นบริษัทอื่นที่เป็น listed อันนี้น่าจะหมายถึง convertible bond นะครับ ก็คือ convert เป็นหุ้นตัวเอง ซึ่งก็หมายถึงว่า ท่านออกสมมติ 5,000 ล้านนะครับ บอล5,000 ล้าน แล้วก็มีสิทธิ์ convert เป็นหุ้นของท่านเองได้ที่ราคา พรีเมียม 25% นะครับของราคาหุ้นวันนี้ convert ได้นะปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 อะไรเงี้ยครับ เทอมมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ถามว่าข้อดีคืออะไรก็คือว่า ถ้าท่านขายเทียบกับมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างบอนด์กับ หุ้นถูกไหมครับถามว่าทำไมไม่ขายหุ้นหรือบอนด์ไปเลยล่ะ คำตอบก็คือว่า ถ้าท่านมั่นใจและตลาดเห็นตรงกับท่านว่าราคาหุ้นของท่านเนี่ย มันจะดีขึ้นในอนาคต นะครับการขายหุ้นวันนี้ไปเนี่ยมันจะขายหุ้นได้ที่ราคาวันนี้เท่านั้น นะครับ ถ้ารอไปจนถึงราคาที่ท่านคิดว่ามันควรจะได้ นะครับท่านก็ต้องรอไปเงินก็ขาด แต่ ถามว่าทำไมไม่ออกบอนด์ถ้าบริษัทท่านมีรูมในการออกบอนด์ต่อ ถ้าเกิดบริษัทท่านรับต้นทุนของการออกบอนด์ได้คือพูดง่ายว่า ยังอยู่ในวิสัยที่บอนด์ก็ยังออกได้ต้นทุนราคาถูก cash flow ที่ต้องไป service bond หรือเงินกู้เหล่านั้นมันยังได้โอเคอยู่เนี่ยท่านก็น่าจะเลือกออกบอนด์นะครับ แต่คนที่ออกพวก convertible product พวกนี้ จะเป็นมันจะมีลักษณะเฉพาะอยู่ตรงที่ว่า 1 อาจจะไม่ได้อยาก ให้ ต้นทุนดอกเบี้ยเป็นภาระมากนัก เหตุผลเพราะว่า จะเห็นว่าต้นทุนดอกเบี้ยของพวก convertible bond หรือ exchangeable bond เนี่ยต้นทุนดอกเบี้ยต่ำมากเลยบางกรณีศูนย์เลยด้วยซ้ำเพราะว่าเหตุผลคืออะไรครับ เหตุผลก็คือเขาเอาไอ้ option value option ในการสิทธิ์ในการ convert เป็นหุ้นเนี่ยซึ่งมันมี value ซึ่งเมื่อสักครู่เราคุยกันแล้วมีว่าแล้วเอา value ตรงนั้นเนี่ยครับมาลดดอกเบี้ย บางพอ เราอาจจะเห็นกรณีว่าเพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันคือท่านได้เงิน 5,000 ล้าน ที่ดอกเบี้ยศูนย์ แต่ท่านต้องแลกกับว่าท่านให้ option เขาว่า 5,000 ล้านเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นหุ้นของท่านเองได้ ในอนาคต แต่เราก็จะไม่ได้ปกติแล้วเนี่ยเทอมของพวกนี้จะไม่ได้ ให้ convert เป็นหุ้นได้ที่ราคาวันนี้ ปกติถ้าราคาวันนี้ท่าน100 บาทเนี่ย เทอมทั่วๆไปนะครับท่านจะต้อง เขาจะ convert เป็นหุ้นได้เนี่ยเขาต้องเข้าหุ้นที่ราคา125 บาทหรือ130 บาทประมาณนั้นมันจะประมาณ 20-30% พรีเมียม แต่ถามว่าพรีเมียมกำหนดโดยอะไรก็กำหนดโดย volatility หรือ performance ของหุ้นท่านในอดีตนะครับถ้า performance ดี volatility ค่อนข้างเยอะเนี่ยปกติพรีเมียมจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะสูตร option มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่ มีความต้องการใช้เงิน อยากจะลด ดอกเบี้ยจ่ายลงแล้วก็ มั่นใจว่าหุ้นตัวเอง ขึ้นแน่ๆตลาดก็เห็นว่าขึ้นแน่ๆแล้วก็เป็นการขายวันนี้แล้ว lock in ราคาหุ้นที่ พรีเมียม ล่วงหน้า ก็ ถึงจะเหมาะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิด คิดว่าราคาหุ้นของท่านขึ้นไปเยอะกว่า 30%หรือ 40%ในอนาคตเนี่ย ท่านออกบอลเฉยๆก็อาจจะคุ้มกว่า เพราะเหมือนท่าน lock in ท่านขาย option นี้ไปให้เขาแล้ว
คือดูต้นทุนง่ายๆเมื่อกี้ป๊อบเรียนนี่คือ หุ้นเนี่ยต้นทุนมันเยอะสุดอยู่แล้วถูกไหมฮะการออกหุ้นเนี่ยต้นทุนแพงที่สุดแน่ๆนะครับ ยกเว้นว่าหุ้นเราแพงมากๆ valuation แพงมากๆเนี่ยการออกหุ้นเนี่ยจริงๆต้นทุนจะถูกกว่า นะครับ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยหุ้นเนี่ยการออกต้นทุนแพงที่สุด แล้วก็ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบอนด์ ใช่ไหมครับเรื่องของ convertible product ไม่ว่าจะเป็น exchangeable หรือว่าตัว convertible เองเนี่ยต้นทุนมันจะถูกกว่า เพราะมันมี option value ด้วย มันก็เลยช่วย option value มันก็เลยช่วยให้ประหยัดต้นทุนไปสำหรับบริษัทที่เป็นคนออก นะครับแต่ทีนี้ผมอยากฝากไว้นิดนึงเวลาที่มีคนมา approach บอกว่าให้ทำ convertible exchangeable เนี่ย สิ่งที่อาจจะต้องถาม เขานะครับก็คือว่ามันเป็นตลาดที่นักลงทุนในเมืองไทยเนี่ยยังไม่ได้ลงนะครับรายย่อยเนี่ยไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับ product พวกนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับในเมืองไทยไม่มีการทำ convertible product ขายให้กับรายย่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถาบันต่างประเทศทั้งจำนวนนะครับที่ผ่านมาก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น BGH ทำ BTS ทำนะครับในอดีตCPF ที่เพิ่งทำ exchangeable เป็นหุ้น CPALL ทำก็จะขายต่างประเทศทั้งจำนวนนะครับสาเหตุหลักๆก็เพราะอะไรเพราะว่า คนที่ซื้อเนี่ยหลักๆมันจะมี 2 กลุ่ม นะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็น convertible fund นะครับคือนักลงทุนที่เงินของเขาเนี่ยลงเฉพาะ convertible product เท่านั้น แล้วเวลาซื้อไปเนี่ยเขาก็จะถือตัวบอลเนี่ยจนกระทั่งแปลงสภาพ เป็นหุ้น นะครับหน้าที่เขามีการลง convertible อย่างเดียวลงหุ้นสามัญก็ไม่ได้ นะครับไปลงใน fixed income ก็ไม่ได้ กับกลุ่มที่2เนี่ยคือ hedge fund ใช่ไหมครับ hedge fund นี่คือเขาเล่น on volatility เล่น on volatility ก็คือว่าเป็นเล่นที่ option value นะงั้นต่างประเทศเนี่ยมีนักลงทุนพวกนี้ แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเราไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนสถาบันไทยถ้าจะลงทุนจะต้องทำยังไง ก็ต้องเอาตัวนี้มาถึงแยก เป็น option กับแยกเป็นตัวบอนด์ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้เวลาวัดผลตอบแทนเนี่ย มันกองคนละกองอะครับ กอง Fixed Income กับกอง Equity นี่มัน วัดผลตอบแทนมันรวมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ระบบด้วยระบบเป็นแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้ยากที่สถาบันเนี่ยเขาจะลงทุนสถาบันไทยนะครับ ต่อไปในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่า Product แบบนี้มีมากขึ้นเนี่ยก็จะมีกองที่ flexible สามารถที่จะมองผลตอบแทนรวมที่ทำได้มากขึ้น แต่คงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องถามคนที่มา approach หน่อยว่าเขามีความสามารถในการไปขายให้กับนักลงทุนในต่างประเทศได้หรือเปล่า นะครับ แล้วก็ ตัว term อย่างเช่นเรื่องของ conversion price premium จะมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ดูจาก fundamental ของบริษัทเป็นหลักนะครับดูจากเรื่องของ volatility ของหุ้นเป็นหลัก เพราะว่าไอ้ตัว pricing model ที่จะคำนวณว่า value มันเท่าไหร่เนี่ยมันดูเรื่องของ volatility เป็นปัจจัยหลักอันหนึ่งที่สำคัญนะครับ
คงจะไม่ใช่ทุกบริษัททำได้ครับ เพราะก็จะมี เอาละ อันแรกเลยก็คือถ้าไม่ได้มี ถ้าสุดท้ายธุรกิจท่านเป็นบาท ไม่ได้มี element ของ US ดอลลาร์เนี่ย ท่านก็คงไม่อยากออก เครื่องมือทางการเงินอะไรที่ต้องใช้หนี้เป็นดอลลาร์หรือ service ดอกเบี้ยเป็นดอลลาร์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากตลาดไทยยังค่อนมีข้อจำกัดอยู่ว่า นักลงทุนยังไม่ค่อยเปิดรับไอ้ product แบบนี้เนี่ย เราก็เลยอาจจะต้องขายนักลงทุนต่างประเทศ พอนักลงทุนขายต่างประเทศเนี่ยเขาต้องจองเขาต้องลงทุนเป็นดอลลาร์อยู่แล้ว แต่ถ้าเรายังอยากได้บาทอยู่ เราต้อง convert กลับมาเป็นบาทก็จะเสีย ก็จะมี FX มีต้นทุนในการ convert ทั้งหมดเป็นบาทเหมือนกัน ซึ่งก็ต้อง compare cost ครับ ต้อง compare ดูว่ามันยัง competitive อยู่หรือเปล่าถ้าเป็นบาท แต่อย่างกรณีถ้าเกิดธุรกิจท่านเป็นธุรกิจที่รับดอลลาร์ได้ อยากมีหนี้ดอลลาร์อยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งเหมาะ นะครับกับธุรกิจอย่างนี้ กับ product ตัวนี้ ครับถ้า ไม่แน่ใจ ถ้ามีคำถามทีหลังหลังจากนี้ก็ยินดีนะครับ ถามพวกผมได้ทั้งสองคนไม่มีค่าฟรีครับ
ค่ะในนามของตลาดหลักทรัพย์ขออนุญาตปรบมือให้กับวิทยากรทั้งสองท่านอีกครั้งนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ในเรื่องของ Financial Instrument ต่างๆนะคะ บางเครื่องมือสามารถเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจได้ บางเครื่องมือสามารถที่จะเพิ่มทุนแล้วไปรองรับการเติบโตของธุรกิจได้ บางเครื่องมือ ถือเป็นเครื่องจูงใจให้กับพนักงานในการทำงานของบริษัทเราได้ อย่างไรก็แล้วแต่ในแต่ละเครื่องมือก็มีทั้งข้อดีและข้อจำกัดนะคะ ซึ่งบริษัทเนี่ยคิดว่าคงจะได้รับความรู้กับการสัมมนาในครั้งนี้ไปแล้วเบื้องต้นนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทางวิทยากรและก็ผู้ร่วมงานสัมมนาในวันนี้นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอความร่วมมือในเรื่องของการตอบแบบประเมินนะคะ เพื่อที่จะไปพัฒนาในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้เดือนหน้าก็จัดอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดท่านใดอยากจะฝากอีเมลสำหรับเพื่อนพนักงานที่ไม่ได้มาในวันนี้สามารถฝากอีเมลเพิ่มเติมได้ที่บริเวณด้านหลังโต๊ะในวันนี้นะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ